33 คิ้วรูปตัวหนอนไหม ก็เพราะเป็นคิ้วสีดำเป็นมันวาวที่มีลำตัวงอเล็กน้อย จึงถูกเปรียบเทียบกับตัวหนอนไหม และคิ้วแบบนี้ก็มักเกิดกับเพศชายที่มีความเฉลียวฉลาด มีความจริงใจ เป็นบุคคลที่มีฐานะมั่นคงเป็นอย่างมาก แต่ในช่วงวัยหนุ่มสาวของเขา ชีวิตกลับมีความพลิกผันที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้เสียก่อน และด้วยพรสวรรค์และความสามารถที่เขามี ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ในภายหลัง แต่คิ้วลักษณะนี้ความรักของเขากลับเกิดขึ้นช้ากว่าปกติ และมักเป็นบุคคลที่มีคู่ช้า เพราะไม่มีโอกาสได้เจอรักแท้จนกว่าจะถึงวัยกลางคน และในทางตรงกันข้าม หากเป็นเพศหญิงที่มีคิ้วลักษณะนี้ กลับมีโชคในการมีคู่มากกว่าเพศชาย